ครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง เป็นหยังจั่งขายเป็ด อายุครบ 3 เดือนจั่งขายเป็ดครับ เป็ดช่วง 3 เดือนนี่กำลังใหญ่ครับ บ่ทันได้เต็มครับ แฮ่งเอาไว้ได้แฮ่งใหญ่ดีครับ แฮ่งน้ำหนักดีครับ ช่วงระยะกำลังสิเร่งการเจริญเติบโตครับ ช่วง 3 เดือนครับ แต่ว่าเป็นหยังครับจั่งขายก่อน เพราะว่าเป็ดช่วงนี้เอาไว้นี่ น้ำหนักตัวแม่ก็ขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่ครับ ตัวผู้นั่นขึ้นว่ามื้อละขีดครับ คันผู้เอาไว้ได้ก็เอาไว้ก็ดีคือกันครับ เพราะว่าน้ำหนักสิได้เพิ่มครับ ก็สิได้ขายครับ ก็คือ เป็ด 3 เดือนนี่บ่ทันได้บินครับ เพียงแต่กระพือปีกซื่อๆครับ ปีกก็บ่ทันหุ้มปานใดครับ ปีกยังอ่อนๆอยู่ หุ้มแหน่บ่หุ้มแหน่ครับ ยังอ่อนๆอยู่ครับ ก็บ่ทันได้บินครับ เพียงแต่กระพือปีกซื่อๆครับ เป็ด 3 เดือน 3 เดือนเต็มครับ กระพือปีกครับ บ่ทันได้บิน อายุครบ 3 เดือนไปหา 4 เดือนครับ 4 เดือนเต็มครับ เริ่มสิบินครับ ปีกเริ่มหุ้มแล้วก็เริ่มแข็งครับ เริ่มสิบินได้ครับ นี่ล่ะคือสาเหตุก็สิได้ขายครับ เพราะว่าป้องกันการบินก็มีแต่ตัดปีกอย่างเดียวครับ ตัดขนปีกครับ ข้างหนึ่งครับ มันจั่งบินบ่ได้ บ่ให้มันเกิ่งครับ มันก็บินบ่ได้ครับ แต่ว่านี่เลยขายก่อนบินครับ ตัดสินใจขายก่อนบินครับ เพราะว่าเป็ด 3 เดือนก็ใหญ่เติบแล้ว พอขายแล้วครับ แต่ว่าคันผู้เอาไว้ก็ป้องกันการบินก็มีแต่ตัดปีกครับ ตัดขนปีกข้างหนึ่งครับ บ่ให้มันเกิ่งครับ มันจั่งบินบ่ได้ เฮาสิเอาไว้ก็ดีครับ สำหรับผู้สิเลี้ยงต่อให้มันใหญ่กว่าเก่า แต่ว่าใช้วิธีโบราณครับ ตัดปีกครับ มันจั่งสิบ่บิน คันว่าซั่นบินเบิดครับ ตัวผู้บ่ค่อยบินปานใดครับ แต่ว่าตัวแม่น่ะบินดีแฮงครับ บินเก่งครับ ลางเทื่อก็เฮาก็บ่อยู่ครับ บินเข้าในบ้านก็หาบ่เห็นครับ ลางเทื่อเขาเจ้าก็มานำบอกว่าเป็ดอยู่พุ้นครับ ก็ได้ไปนำเอาครับ ลางเทื่อก็ไปเลยครับ บ่มาก็มี ลางเทื่อก็บินกลับมาก็มีครับ เว้าเรื่องเป็ดบินให้ฟังครับ ลางเทื่อเฮาบ่อยู่ครับ เฮาไปธุระ กลับมามานับเบิ่งเป็ดก็บ่ครบครับ ลางเทื่อ คันอายุครบ 4 เดือนนี่บินครับ เพราะว่ามันแข็งแล้วครับ บินไปเลย ตัวมาก็มีอยู่ครับ ตัวบ่มาก็ไปเลยครับ นี่แหละครับ จั่งว่าได้ขายก่อนบินครับ 3 เดือนก็พอขายแล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว อย่าให้มันบินหนีครับ เฮาเลี้ยงมากะ แต่สิได้ใหญ่ตัวหนึ่งก็เบิดทุนไปหลายเติบครับ แทนที่มันสิได้ขายเบิดคู่ตัว บัดหอบเงินหนีครับ หอบเงินหนีตัวละ 100 200 สองตัวก็ 400 500 แล้วครับ ก็เลยตัดปัญหาขายก่อนบินครับ ขายก่อนบิน อายุครบ 3 เดือน นี่แหละครับ คือตัดปัญหาครับ ขี้คร้านนำหาเป็ดครับ บางเทื่อมันก็บ่มา มานับเป็ดก็บ่ครบ บางเทื่อเฮาก็บ่อยู่บ้านครับ เฮาไปธุระ กลับมาทันได้บินหนีแหละครับ บ่ครบแล้ว เป็ดนับเบิ่งก็บ่ครบครับ นี่แหละครับ ก็สิได้ขาย 3 เดือน เพราะว่าช่วงนี้มันกระพือปีกซื่อๆ ครับ มันบ่ทันได้บินครับ ปีกหุ้มแหน่บ่หุ้มแหน่ครับ มันบ่ทันแข็ง นี่แหละครับ สาเหตุมาจาก นี่แหละครับ คือการขายก่อนบินครับ 3 เดือนนี่บ่บินครับ กระพือปีกซื่อๆ บ่บินครับ เพราะว่าปีกบ่ทันได้เต็ม ปีกบ่ทันแข็ง แต่ว่าก็คือ 4 เดือนนี่คือเต็มแล้วครับ แต่ว่าตัวผู้นั่นบ่เต็มไวปานใดครับ แต่ว่าตัวเมียนั่นปีกนี่เต็มไวกว่าตัวผู้ครับ น้ำหนักตัวมันก็พอดีครับ มันก็บินได้ครับ นี่แหละครับ คือตัดปัญหาขี้คร้านนำหาเป็ดครับ แทนที่มันสิได้เบิดกู้ตัวครับ มันก็บินเอาหอบเงินหนีครับ มันบ่ไหวครับแนวนี้ นี่แหละครับ สาเหตุก็สิได้ขาย ขายก่อนบินเลยครับ คันเอาไว้ได้ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าต้องตัดปีกเอา เพื่อว่าน้ำหนักมันสิเพิ่มไปอีกครับ เป็นเป็ดใหญ่ครับ เป็ดใหญ่ก็ 4 โล 5 โลพู้นแหล้วครับ ตัวผู้ เริ่มมีอาการอยากพือปีก นี่ก็แก่เติบแล้วครับนี่ เริ่มแก่แล้ว ปีกเริ่มแข็งแล้วครับ เริ่มสิบินแล้วครับ แต่ว่าบ่โดนครับ เดี๋ยวหมอนี่ก็เบิดแล้วครับ ขายไปนำ เพราะว่ามันสิหอบเงินหนีครับ บ่ไหวครับ ตัวหนึ่งก็เป็นตัวละหลายหลายบาทอยู่ครับ นะครับ ไปเว้าพี่น้องฟังครับ ว่าเป็นหยังจั่งขายเป็ด 3 เดือน แทนที่สิเอาไว้ให้มันตัวใหญ่กว่าเก่า ขายก่อนบินเลยครับ เพราะว่า 3 เดือนนี่ก็ใหญ่แล้วครับ พอขายแล้วครับ ขายพี่น้องเบิ่งครับ เล่าให้ฟังครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ